ตรงนี้เป็นน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งบนภูเขา
เออ
แล้วก็เขาปล่อยลงมาตรงนี้นะมันก็จะใส
ปลา
เขาดูภูเขาไฟ
อร่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อะไรคะฉันงงค่ะดูดิ
พ่อที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านน้ำใส รู้ไหมทำไมเขาเรียกหมู่บ้านน้ำใสพ่อดูน้ำดิ ใส แจ๋วเลย
ใช่เลยครับ
โอ้แล้วหมู่บ้านเนี้ยเห็นภูเขาไฟ Fuji ชัดมากห่างไม่ถึงร้อยเมตรเลยพ่อ โม้แม่โม้
<laughs> ไม่ถึงร้อยเมตรเหรอ
ไม่ถึงร้อยเมตรเลยพ่อติดนิดเดียวเองอะ
หาเป็นกิโลเมตรเลย
<laughs> ดูดิชัดมากอะ
อ๋อนี่เหรอเรียกว่า เรียกว่าหมู่บ้านน้ำใส
อืม
เป็นยังไงน้ำใสยังไงหุ้ยทำไมคนเยอะแยะเลยอ่ะ
คนเยอะคนเยอะเลยนักท่องเที่ยวเยอะวันนี้เรามาวันอาทิตย์ ก็เป็นวันหยุดของ คนญี่ปุ่นมันหยุดเขาอยู่แล้วเขาก็มาเที่ยวกันเยอะอืม
อ๋อ
นี่ตอนนี้สิบโมงเลยเนี่ย คนเต็มเลย
สิบโมง จะสิบเอ็ดโมงแล้วแม่ เอ๊ะ แม่เห็นป่ะเขาแลกเหรียญเพื่ออะไรอ่ะ
นี่พ่อ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เหรียญ Special Design Medal
โอ้ เขาโยนเหรียญลง ไปอ่ะ
Date and your name
อย่าโยน
can
สงสารแม่น้องเขา
include medal
นี่คือคลายแม็กซ์ใช่ไหมคือน้ำใสคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ปูนปูนทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยที่น้ำมันใสมากใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเราเดินมานู่น
ไหนว่าไงแม่
เอ้ยบอกว่าทั้งในละแวกนี้มันเป็นแม่น้ำแล้วน้ำมันใสไปหมดเลยใช่ถึงเรียกว่าหมู่บ้านน้ำใส
นี่คือ น้ำที่จะ
นี่คือทั้งหมู่บ้าน
ใช่
อันนี้น้ำที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งเนี่ยเนี่ยเขาเอามา
ตรงนี้เป็นน้ำที่ละลายจากน้ำแข็งบนภูเขา
เออ
แล้วก็เขาปล่อยลงมาตรงนี้นะมันก็จะใส ลูกชายไปไหนเนี่ย เซอร์คิตาลูก
แม่
ลูกชายฉันเซอร์คิตาอยู่
แม่
จ้ะ
มีปลาคราฟด้วย
เออ เออเออ เออเออ
เห็นปลาคราฟป่ะ แสดงว่าน้ำสะอาดมากเลยอ่ะ
อ่า อืมอืมเดี๋ยวเขาโทรกันหา
อ่า
ไปดูสิ
ไปเราไปเดินเที่ยวกัน ดูชมบรรยากาศรอบหมู่บ้าน
เฮ้ย
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยแม่
จูงน้องอยู่
แล้วก็มีของกินด้วย <laughs> เราใส่กิน <laughs> เที่ยวด้วยกินด้วย
กินต้องรอคิวทางเยอะอะขึ้นไปข้างบนไปถ่ายวิวข้าง
ตรงนั้นคือ
อืม
เฟมัส
คืออะไรนะ
คืออะไร
มีชื่อเสียงตรงที่เขารอกันนะ
อ๋อ
เห็นไหมถ้าเรารีบมามันจะไม่แน่น
จุดถ่ายรูปอะมั้ง เออ
เฟมัสมีชื่อเสียง
อืม อืม แล้วลูกฉันอยู่กับใคร <laughs> ไอ้ตัวก็ไม่ยอมห่าง ดูดิ เขาทำอะไรกันตรงนู้นนะพ่อ
อะไรไหม
เขาบอกว่าเป็นจุด
จุดอะไร
จุด ที่เขาไปเที่ยวกันไปดูกันมันคืออะไร
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรที่อ้อย
เราพลิกหน้ากล้องดูนะ
ลูกชายอย่าห่างนะลูก
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยมีปลาด้วย
แม่ ไม่ใช่หรอกนะพอดูว่ามีของกินอะไรบ้างดูสิ เนี่ยดูสิ ฝั่งขวาแม่ตอนที่เดินมาดูดิของกินทั้งนั้นเลย
ปลา
แม่แป๊บนึง แม่มาดูของกินหน่อยแป๊บนึง
พอด ตามพ่อไปนะลูกอย่าห่างนะ ตามพ่อไป เดี๋ยวแม่เอา
ปลา
เขาดูภูเขาไฟ ไกลมาก
เออทำให้เห็นกันสดๆเลยครับ ขายปลานี่
อุ้ยมีเป็ดด้วยพันเห็นเป็ดเปล่า
นี่ lunch box
พันเห็นเป็ดเปล่า
อยากกินอะไรเราก็
นี่เห็นเป็ดอยู่ในนั้น
สั่งเลย
เห็นเป็ดยัง เป็ด เป็ด อืม
มีหลายอย่างเลย
เป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะตาก็จ้องแลมองวะ
เมนูครับเมนู
เข้าไม่ได้ห้ามเข้า
โอ้มีขายอาหารด้วยครับ ไปนั่งกินข้างในนะครับ มีขายทาโกยากิด้วยครับ
Do you have one with shrimp? So I would like one too.
น้ำใสอ่ะแม่ ดูสิ มีปลาเยอะแยะเลยอ่ะ ปลาอะไรบ้างเนี่ย เต็มเลย อืม คนเยอะแยะเลย
พอด
พอช
เห็นป่ะ สวยจังพ่อข้างหลัง
ใช่
สวยนะ ตรงเนี้ยสวย พ่อ ตรงเนี้ยสวย จริง เห็นบ้านเก่าเห็นภูเขามันใกล้ด้วย
สวย
เออ สักหน่อยสิเราพอด
แม่ พ่อเจอมุมที่ถ่ายสวยๆเลยนะ
อ่ะ
สุดท้ายพอเราจะถ่ายรูปนะครับ โอ้โห
อ่ะพ่อเร็ว
คนมาถ่ายกันเต็มเลย
อ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อืม
อ่า ไหนพอด น้องพอดน้องพันธุ์ล่ะ น้องพันธุ์ล่ะ โอเค
Trong chủ nhất vẫn chỉ là người Việt Nam thôi.
พอสไปดูกันครับ ตรงนี้เขาขายอะไรครับ พอสมาจุงมือ มือจุงมือพ่อ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นั่งกิน เออ ให้ลองชิมชาด้วยครับ นี่อะไรอ่ะ แปลไม่ออกอะภาษาญี่ปุ่น ดูแล้วเหมือนจะเป็นเต้าหู้ ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ อ๋อโทฟูจริงๆด้วย เต้าหู้ มีสามร้อยเยนแล้วก็สี่ร้อยห้าสิบเยนครับ อ๋อมีขายสตรอเบอรี่ด้วย อ่ามีผลไม้หลายอย่างเลย Do not touch ครับ อ๋อมีองุ่นด้วย หนึ่งถุง หนึ่งถุงสี่ร้อยเยนสามถุงก็หนึ่งพันเยน ตรงนี้ก็จะเป็น ขายของกิน เยอะแยะเลย โอ้ นี่พอดดูดิ เขาต่อคิวซื้อของกันน่ะ ขายอะไรบ้างดูสิ มันเหมือนจะเป็นพวกชีสอะครับ มองไม่ค่อยชัดเลย เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ โอ้ นี่ครับคนต่อคิวซื้อกันเยอะแยะเลย
ภาษาอังกฤษน่ารัก
พอดมาดูนี่สิอะไร ขายหลายอย่างเลยเนี่ย พอมันรู้จักสักอย่าง อ่ะไปเถอะลูก นี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่นี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้น เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ นี่มาม่าญี่ปุ่น อ๋อมาม่าภูเขาไฟ Fuji ด้วย นี่ขนมหวาน โอ้ ดูสิ พอสพอเจอไอติมไหมล่ะ
ไอติมอะไรอ่ะ
นี่ไงหลายแบบเลย นี่นี่นี่มีชายมัสคัตนะครับก็เป็น เป็นองุ่นมัสคัส มีพีชมีวานิลามีมัทฉะ มีสตรอเบอรี่ มี เนี่ยรามูเนะโซดา ขวดละห้าร้อยเยน นี่ สวยๆเลย Thank you อ่ะ take take it take หยิบ Thank you ไป ไหนดูซิอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย ตรงนี้ก็จะเป็นขายขนมขายของฝากนะครับ มีของขายเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีขายพวกซูเวเนียร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนม เออขนม โอ้ภูเขาไฟ Fuji อีกแล้ว นี่ก็มีนี่เจ็ดร้อยหกสิบเยนนี่แบบนี้ มาดูซิมีอะไรบ้างหุ้ยพอสมีโดเรมอนด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก <laughs> แปลไม่ออกครับ นี่ขายผงชาเขียว โดราเอมอน โอ้เยอะแยะเลย อ่าขนม ซากุระครีมแซนคุกกี้ครับ แปดร้อยสิบเยนครับ ดูซิคุกกี้แบบไหนเนี่ย เป็นแบบนี้ นี่คุกกี้คุกกี้ พอดมาดูนี่สิ
ภูเขาไฟฟูจิ
ใช่ อันนี้จะเป็นโมจิ
กำลังฮาชี
โห ห่อสวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบนี้พอส เขาจะเป็นไส้อะไรเนี่ย ไส้นมหรือเปล่า โหนี่สวยอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ พอสโมจิแบบนี้ก็น่ากิน แปดร้อยสิบบาท เอ้ยแปดร้อยสิบบาทแปดร้อยสิบเยน ตอนนี้ เอ่อ เยนหนึ่งเยน คูณเท่ากับเท่ากับ อ่าหนึ่งเยนเท่ากับเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสองห้า บาทนะครับ เอาแปดร้อยสิบเยนคูณ ศูนย์จุดสองห้า ก็จะเป็นเงินบาทนะครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย อืม ขนมอะไรเนี่ย ดูแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ โมจิเหรอ ดูดิ มันเหมือนคล้ายๆเหมือนเยลลี่เลย ไส้ถั่ว อ่านี่ชาเขียว มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยอ่ะ อ๋อ เนี่ย มีปลาหมึกขายด้วยอ่ะ สาหร่าย ซีวิต นี่นี่ วาซาบิ ซีวิตพันหนึ่งพันสองร้อยเยนนะครับ สาหร่ายทะเล อุ้ยมีภาษาไทยด้วย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทเอ้ยเยนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเยน ฮอต มีคิดแคทด้วยล่ะ ชาเขียว เห็นไหมสตรอเบอรี่ก็มี คุยน่าทานจังเลยอ่ะ อุ้ยของกินเยอะแยะเลย
เฮ้ยได้เข้าตรงนี้แล้วได้เข้าแล้ว
ครับ นี่ พอสคนเขาเดินไปทางนี้กันเยอะแยะเลย เราไปดูกันซิว่า ที่นี่มีอะไรพอสมานี่ก่อนลูก
جرب وتشتري. دوق واشتري اهو.
นี่ ระหว่างเดินนะครับก็ให้เทส ให้ลองชิมไปด้วย อืมดูแล้วเหมือนจะเป็นพวกผักดองอะครับ โอ้โห ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเลยครับ คืออะไรเนี่ย อ่านได้แต่ภาษาไทยเนี่ย Payment is cash only ชำระด้วยเงินสดเท่านั้น Water bottle ทำอะไรอ่ะ You cannot draw water at this location using your own container. อ๋อ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เอาน้ำดื่ม เขาให้ทำอะไรครับน้องอ้อย
ก็เลยนั่นนี่นี่ให้เย็น
สองอันเนี้ยสองร้อยเยนคืออะไร
อ๋อนี่ไงสองร้อยเยนน้ำ
คือคืออะไร
กรอกได้อะแต่ว่าที่จ่ายสองร้อย
กรอกน้ำ สองร้อยเยนเพื่อกรอกน้ำเอาไปดื่มที่บ้านเป็นน้ำแร่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ใช่น้ำจากภูเขา
อ๋อ
Fuji
อ๋อ น้ำจากภูเขาไฟ Fuji อืม
เนี่ยสองร้อย
อ่า water container
พี่ดูป่ะป่ะ
อ่า เราไปดูกัน คืออะไรเนี่ย คนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย เป็นบ่ออะไรกัน เราก็เดินมา พร้อมผู้คนนี่แหละครับ <laughs> อ๋อเขาบอกว่าน้ำลึกแปดเมตรนะครับ นี่ แล้วก็ don't throw a coin นะครับ ไม่โยนเหรียญนะครับ โอ้ เขาให้อาหารปลาได้ด้วยเหรอ อ๋อ ให้อาหารปลาได้ด้วยครับเนี่ย สรุปแล้วเรามาดูปลาคาร์ฟกัน โอ้ ห้ามโยนเหรียญ แต่ก็จะมีคนโยนเหรียญอยู่ดี เนี่ย ข้างล่าง
あの、そっちの、
出れない。
出れないよ。
回ってね。
โอ้
出れないよ。
นะครับ เราก็มาดูปลา แล้วก็มาดูบ่อน้ำนั่นเอง อ่ะไป คนเยอะแยะเลยครับ เมื่อกี้ก็ เดินมาดูตามผู้คนนะครับ ก็คือ มาดูปลาแล้วก็ดูบ่อน้ำ แล้วเรามาดูของฝากกันพอช อุ้ยนี่ห้าร้อยเยน อืม นี่ต้มหู มีพวงกุญแจขายด้วยครับพอช หลายแบบเลยอ่ะ อืม ของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะลูก อืม มีอะไรอีก พอช มีแม่เหล็กติดตู้เย็นด้วยครับ มีปากกาด้วย มีสมุดโน้ตด้วยเนี่ย โอ้ มีขายของหลายอย่างเลย มีรถด้วยเนี่ย โทมิก้า ขอดูดิ เขา พยักหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรคะฉันงงค่ะ ดูดิ โอ้ ซูชิไหมครับ นี่กำลังทำซูชิแล้วครับ สายไปสายมาครับมา เอากินบะหมี่ด้วย <laughs> มีนินจาด้วย มีซามูไรด้วย อย่างนี้คือแมวนางกวัก เนโกะ อุ้ยตัวนี้น่าสนใจอ่ะ โอ้ เป็นเหมือนภูเขาไฟ Fuji เลยดูสิ สวยจังเลยอ่ะ สวยปะสวยนะ นี่นี่นี่ Fuji ก็มีแบบเนี้ย sample sample โอเค sample ตัวอย่าง มีขายกรรไกรตัดเล็บด้วยครับ พอดูสิ นี่ โปสการ์ด โปสการ์ด ภาพสวยๆเลย
ดูดาวนี้
เอ ภาพภูเขาไฟ Fuji สวยงามมากเลยครับ ไหนสวยเหรอลูกอุ้ยสวยอ่ะ ชอบ ของอร่อยครับ Japanese โมจิครับ ไส้ถั่ว ถั่วถั่วแดงและถั่วเขียวครับ bean เนี่ย คุณพ่อก็ซื้อแล้วนะครับ Japanese โมจิครับ เดี๋ยวจะไปลองกินดูนะครับว่าอร่อยไหม อ่า อ่าชิมฟรีครับ ลองซิอะไรเอ่ย อืม อร่อยจังเลย อืม น้ำอะไรเนี่ยอ๋อน้ำพีช กรีนที อุ้ยอร่อยอร่อยครับ คุณพ่อและครอบครัวนะครับมาเที่ยวที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับ โอ้มีผู้คนเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลยครับ เพราะว่าหมู่บ้านน้ำใสเนี่ยนะครับ อ่าเป็นหมู่บ้านที่ใกล้กับภูเขาไฟ Fuji นะครับ และบ่อน้ำเนี่ยนะครับที่เป็นน้ำตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำเนี่ยมาจาก ภูเขาไฟ Fuji นะครับ อ่า เดี๋ยวคุณพ่อต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องพอดน้องพานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อร่อยไหม เนี่ยดูดิเดี๋ยวพ่อลองชิมดิอร่อยไหม นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูไส้ก่อนครับ อืม อร่อยครับ ดังโงะนะครับ ราดซอส อะไรโชยุ
มีโนริมีไอ้นั่นนะ
อ๋อมีหลายแบบ โนนี้คือยังไงครับมีแบบสาหร่ายมีแบบ
สาหร่าย
อ๋อหลายๆแบบ โอ้ ขายดีเลยครับเนี่ย